สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ใหญ่ และ เอฟ ซี มิตรรักนักฟังนกคอนกทั้งหลาย ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงครับ อ่าวันนี้ จะมาทำความรู้จักกับ เจ้าปานครับ นกอ่างเป็นชุดครับ เอาตามความจริงที่ว่าอ่างเป็นชุดคือบางรอบมันไม่มีแต่บางรอบมันมีไปถึงเจ็ดแปดคำบางรอบก็เรียกอ่างหนุนอ่าง อ่าวันนี้จะมาทำการ อืม อืม อืมอืม อ่า พนน้ำหน่อย ความหมายของการที่ว่า อ่านกอยากเที่ยว ครับอ่าดูครับ เดินยิ้วเดินอะไรแบบนี้ ความหมายของเขาคือนกอยากเที่ยว ครับ รู้ได้ยังไงว่านกมันอยากจะเที่ยว ครับ วันนี้ผมมีคำตอบให้กับเจ้าปานครับ ดูตามคลิปนี้ครับ นี่คือนกอยากไปเที่ยวครับ เมื่อเราดูร่างกายไส้ขนขนติดปากมา ถึงเวลามันจะขนมันจะร่วงโรยดูไม่สดเท่าไหร่ครับ แต่พวกนี้ไม่ต้องบี้แดดเยอะแล้วทีนี้ พ่นน้ำพ่นน้ำให้มันร่วงเลย คือรู้ได้ยังไงที่ว่าเขาอยากเที่ยวก็เรามาพันนี้ มาลองมานี้ อ่า เอานี้ เดิน เดิน อ่า เห็นไหมอยากจะไปแล้วเห็นไหมพะเนียดแอบถึง นี่ความหมายของนกอยากเที่ยว อ่าเดี๋ยวมาทำจริงๆครับ อ่ามาทำจริงๆ ตอนนี้ยังเงียบอยู่ครับ มือหนึ่งจับกล้อง เอาทำจริงๆกันนะครับตามกล้องเลยครับไม่มีการตัดต่ออะไรทั้งสิ้น ถ้าว่าตัดต่อก็ยังตัดไม่เป็น ถ้ามันหลุดก็หลุดแบบจริงๆครับแต่ผมว่านกผมฝึกมาได้ขนาดนี้ถึงหลุดก็คงจะไม่ไปไหนนะถ้าหลุดในถิ่นนะนะ ผมมั่นใจ นะครับ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่ครับนกนกที่ฝึกพะเนียดครับ ฝึกพะเนียด เดี๋ยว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 อย่าเพิ่ง เอาเดินเร็วเดินเร็ว อ่านี่หมายถึงที่นกอยากเที่ยวครับ เดิน ถ้าเราไม่พามันเที่ยวอ่ะ คือมันก็เครียดมันก็คลั่งของมันเหมือนกัน เอ้า อยู่ไปนั้นห่างหน่อยยังมัน เดิน เดินลูกเดิน เดินเดินอ่าเดินเข้าลูกอย่าเดินไปออกทางอื่นนะ เดินเข้ามา เอ้า แย่นะแย่นะถ้าไม่งั้นแย่นะ อ่าอ่าเห็นไหม นี่คือนกอยากเที่ยวครับ อยู่บ้านเครียดมันเลย ใครจะไปเข้าใจมันอ่ะเท่ากับเจ้าของมันนะ อ่านี่คือนกอยากเที่ยวครับ อ่าดูตามนี้ดูไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะแขวนหรือจะไป ตั้งตรงไหนให้ดู คือไม่จำเป็นต้องไปเอาตัวหมายไม่จำเป็นต้องนั่งรถนั่งเรือไป ไอ้ตรงนั้นนะเราไปกันแล้วเราเราไปลองกันหมดแล้ว อ่าครับนี่ดีปิดยากด้วยเอาเอาตามนี้ก่อนเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะต่อให้ดู